First blood. Double kill.
เหลือตัวเดียว เอ็ม ห้าร้อยอ่ะ เอาไงอะเข้าไหม
มาดิวางแล้วมันไม่วางมันก็ตายเดี๋ยวมันเป็นจุดจุดบี
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหม
เข้าแล้ว
เอาไงอะเนี่ย
มันไปที่จุดบีอะเข้าจุดบีเลย
ไม่รู้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยนะหน้าหน้า
อยู่ฝั่งเต็มเลย ตู้ฐานโคตรดีอ่ะจริง
เราหนึ่งเราหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอาไปหนึ่ง โอ้ยพี่
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
Double kill.
สวย
โอ้ เดี๋ยวยายอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ทำไมยายหลงทิศหลงทางอะ
มากมาก
เฮ้ย
เนี่ย
หมด
Double kill.
ว้าวยิงหัวด้วย
สวยไม่ตาย ตาม
โอ้ระเบิด ข้างหลังเข้า
มองนี่มาแล้ว
เรียบร้อย
เจาะไม่ได้เจาะ
เหลือตัว
กูกู
กูจังไหนวะ
เมืองเมืองเมือง
พูดตรงไหนอะระเบิดตรงไหน
อ๋อต้องไป
เมืองดักไปดักไปดักไป มาทีเนี้ยมึงเข้ามา ลงมาพี่
เฮ้ย โอ้โห เอ็ม ห้าร้อยคมเกิน
โถมแล้ว
Triple kill.
วิ่งเม็ดเดียว โอ้สิเก็บสี่มันยิงกูเม็ดเดียวโคตรแม่งขี้โกงวิ่งวะ
อะไรไปเลยเกมแรกผมพ่อระเบิด
ไม่ดาวอ่ะ ตัวหลายตัวนั่นโอ๊ยไม่ดาว
โอ้โหมากับผมแล้วโอ้ยระเบิด
ไอตัวแสบนี่ไง
รอคู่แล้ว
โอ้
มายึด
บังไหนวะ
เพราะว่า
มาเอฮะย้ายย้าย
ตัวเอใช่ปะ
เอนั่นบี
บีเฮียวิ่งมาบีโอ้ไอปวกมันเร็วจังอะ
ย้ายมั้ง
มันอยู่บี
มาเร็ว
อุ้ยสองตัวโอ้โหสามตัวเลย
หรือว่ามันอยู่จุดนี้
โอ้โห
ขอโทษยายไม่รู้ว่ามันอยู่มันเกิดจุดจุดไหน
ทางนี้ตรงสามตัวไปแล้ว
แล้วระเบิดยายไม่ได้วางไง
Double kill.
โอ้อีกตาเดียวมันจะอุ้ยหลังย้ายหลัง
Double kill.
ระเบิดเป็นต้น
น็อกหนึ่ง
โอ้
First blood.
โอ้โหตัวบ้านของตัวเอ็นเอ็น
Double kill.
หมดไปดิอีสัตว์
เนี่ย
เอาโหมาให้มันยิงเลย
Double kill.
วางระเบิดไปครับวางระเบิดไป มาเขาว่ามัน เดี๋ยวระเบิด
ระเบิด ยิงมัน
ปลาเหลือสี่
โอ้โหไม่ติดเฉยเลย
ยิงไม่โดนอ่ะ เห็นจุดแต่ยิงไม่โดน
เอาเลย
ดาวหนึ่งทางนี้ดาวหนึ่ง
โอ้โห สองตัวเลยน็อต
มาดิมา
ตรงไหนวะ
โอ้ย
Double kill.
วางวางระเบิด อะไรก็ได้
อยู่หลังแล้วเนาะ มีใครล้มไหมมีใครล้มไหมอยู่ข้างกล่องเหรออยู่ข้างกล่องเหรอ ดาวดาวดาว
Double kill.
กูอยู่กูอยู่ เอ้า เอ้าพันยาอยู่ไอ้ห่าเฮ้ยโทษทีโทษที อ๋อเดี๋ยวเจ้าเนี่ย ยายไปอ้อมหลังกระโต้งเนี่ยตรงตรงบีอ่ะส่วนน้องมันจะไปข้างหน้าตรงโซนเนี้ย เราไปอ้อมหลังตรงนี้ ไปด้วยเลยตามโต้งมา ตามโต้งมายาย ไปบีมันไปบีมันไปบีเห็นตัวหนึ่งแล้ว ต้องจะต้องจะดักหลังให้ ไปเข้ามาเลยตามโต้งมายายอย่าอย่าหลุดอย่าหลุดที่โต้งวิ่งถึงฟ้า ถึงตรงนี้ให้ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งซ้ายหนึ่งนะตัวซ้ายหนึ่ง
First blood.
ดาวหนึ่ง เออ หมด
Triple kill.
ของต้องหนึ่ง มันมันมันรู้ทันแล้ว ตรงนั้นน่าจะแค่สอง ดาวเจ็บดาวดาวต้องดาว ไปหาน้องต่อเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งยาย ตัว
Triple kill.
ต้องดาวของต้องดาว ไป เราเราส่งมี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 สองมีสองตัว ไปบีซ่า บีมีแค่สองไม่ใช่เหรอ ยังวางเลย ทราบทราบ มันเข้าหลังยายอ่ะเข้าหลังยายอ่ะ ขอโทษทีนะ บอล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  ไม่ทันขอโทษผมติดเล่นไปหน่อยขอโทษ โยนระเบิดแล้วมันโยนระเบิดแล้วมีตัวหมัดมีตัวหมัดระวังด้วย เดี๋ยว สวยตัวหมัดดาวแล้วตัวหมัดดาวแล้ว กูระเบิดกูระเบิด มันต้องหยุดมันต้องอยู่ระเบิดแน่นอนเลยพี่ว่า อ้าวแล้วใครยิงอะไรตรงนั้นอ่ะ ฮะ พี่กำลังไปพี่กำลังไป มันอยู่วะมันอยู่วะ อยู่ไหนวะ พี่พี่พี่เฝ้าอยู่พี่ช่วยเฝ้าอยู่ ต้องห่วงต้องห่วง กูเองกูแล้ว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  โอ้โห อืมอืม อะไรอะเนี่ย อ๋อ